The world on this day.
หลายคนคงไม่รู้ว่าวันที่ หก มีนาคมของทุกปีคือวันทันตแพทย์ เชื่อว่าเด็กทุกคนคงเคยกลัวทันตแพทย์ เพราะไม่อยากโดนถอนฟัน แถมเสียงเครื่องกรอฟันยังฟังดูน่าเสียวไส้ กลิ่นยาแปลกๆ กับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ทำให้เราใจเต้นตึงตังทุกทีที่ต้องไปพบหมอฟัน แล้วเมืองไทยเราเริ่มมีหมอฟันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ย้อนไปในอดีตพบว่าก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ไม่มีการสอนวิชาทันตแพทย์ในมหาวิทยาลัย ผู้ที่อยากเป็นหมอฟันจะต้องไปเรียนเอาเองกับหมอฟันหลายปี จนแน่ใจว่าสามารถเอาไปเปิดร้านรับทำฟันได้เอง จึงแยกตัวออกมาตั้งร้านของตน เพราะสมัยนั้นยังไม่มีการควบคุมเรื่องคุณวุฒิและความสามารถ ยุคนั้นหมอฟันแบบนี้เป็นจำนวนมาก เพราะประเทศไทยยังไม่มีการเปิดสอนวิชาทันตแพทยศาสตร์ แต่มีชาวจีนในไทยบางกลุ่ม เปิดร้านหมอฟันของตนเองขึ้นในกรุงเทพ โดยย่านที่มีหมอฟันชาวจีนมากที่สุดก็คือ ย่านถนนเจริญกรุง ก่อนหน้าที่จะมีการจัดตั้งคณะทันตแพทยศาสตร์ขึ้นในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแทน นับว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจัดการศึกษาทันตแพทยศาสตร์ขึ้นในประเทศไทยอย่างเป็นระบบ โดยใช้ตึกวิทยาศาสตร์คณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นที่เรียน มีนิสิตสำเร็จการศึกษารุ่นแรก แปด คน โดยมีศาสตราจารย์พันเอกหลวงว่าจาวิทยาวัฒน์ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคนแรกของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.